สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับผมจะมาสอนสร้าง shortcut นะครับ เอาไว้สำหรับทำตัวเลข tracking number นะครับให้เป็นลิงก์นะครับแล้วก็เอาไว้ส่งให้กับลูกค้าเป็นข้อความเป็นชุดนะครับ เพื่อให้ลูกค้าสามารถกดลิงก์แล้วก็เช็คสถานะของการส่งสินค้าได้ทันทีเลยนะครับ มันจะเป็นลิงก์เป็นข้อความเป็นชุดที่เราเซตไว้เลยนะครับ ถ้าใครเคยสั่งสินค้าจากร้านผมนะครับ ก็จะได้รับข้อความแบบนี้จากผมอยู่นะครับ ผมจะมีการแจ้งเลข tracking ให้กับลูกค้าโดยตรงนะครับ ไม่ว่าจะทาง inbox ทาง Facebook หรือทาง direct message ใน Instagram หรือใน ไลน์ เราจะมีแจ้งให้ลูกค้าโดยตรงนะครับ วิธีนี้นะครับสามารถดัดแปลงนะครับ เอาไปใช้กับพวก EMS นะครับ Kerry Express นะครับ แล้วก็ เจ ที Express นะครับ สามารถทำได้หมดเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะสอนวิธีการ ดัดแปลงว่าเอ้ย มันต้องทำยังไงนะฮะ การทำงานของ shortcut ตัวนี้นะครับ ไม่ได้มีอะไรยุ่งยากนะครับ ก็แค่เปิดแอป shortcut ขึ้นมานะครับ แล้วอย่างในหน้าจอที่คุณเห็นอยู่ในหน้าจอตอนนี้นะครับ ของผมก็จะสร้างไว้เสร็จแล้วนะครับ ผมจะทำงานให้ดูเป็นตัวอย่างก่อนที่จะไปสอนว่าใช้ยังไงนะครับ อย่างของผมนะครับเป็น Kerry นะครับ ผมก็ขึ้นมาปุ๊บ มันก็จะเป็นช่องของการรับ Input นะครับ ก็คือการรับเลข tracking นะครับ เป็นเป็น enter ยู อาร์ แอล นะครับ ในช่องนี้นะครับ คือเราก็แค่พิมพ์เลข tracking เข้าไปแล้วกดโอเคนะครับ อย่างโดยปกติของผมส่งที่ เอ็ม บี เค นะครับ มันก็จะขึ้นต้นด้วย เค เอ็ม บี เค แล้วก็เลข ตัวเลขข้างหลังอีก อีกเกือบสิบหลักนะครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วพอหลังจากที่เราพิมพ์เลข tracking เสร็จนะครับ เราก็แค่กดโอเคนะครับ พอหลังจากที่เราพิมพ์เสร็จแล้วนะครับ เราจะไปส่งเลข tracking อันนี้ให้ลูกค้าใช่ไหมครับ เราก็ไปช่องแชทนะครับ อย่างเป็น ไลน์ หรืออะไรก็แล้วแล้วแต่เนี่ย ไปหาลูกค้าคนที่เราต้องการส่งนะครับ กด วางนะครับ แล้วก็กดส่งได้เลยนะครับ ข้อความของผมที่จะเกิดขึ้นมานะครับ ก็คือก็จะเป็นข้อความแบบในหน้าจอที่เราเห็นอยู่นะครับ แค่ลูกค้ากดลิงก์แล้วก็สามารถเข้าไป เช็ค status การส่งได้เลยนะครับ สิ่งนี้มันจะเป็นสิ่งที่เป็นความสะดวกสบายให้กับลูกค้าที่เราจะเป็นการแสดงถึงหน้าที่ความรับผิดชอบของเรานะครับ การอำนวยความสะดวกให้ลูกค้านะครับ บางคนอาจจะบอกว่าเฮ้ยโดยปกติแล้วเนี่ย บางร้านค้าเนี่ยจะจะบอกว่าให้ลูกค้าเอาเอาเบอร์โทรศัพท์ไปลงทะเบียนผูกไว้ในแอปของ Kerry นะครับ เมื่อผูกไว้เนี่ยเวลาที่เขาส่งเสร็จแล้วเนี่ยมันจะมีการขึ้นสถานะที่แอปตัวนั้นนะครับ แต่ว่า มันจะดีกว่าไหม ถ้าเราส่งให้กับลูกค้าเอง ลูกค้าจะได้ทราบว่าเอ๊ะของเราส่งแล้วนะครับ ข้อที่สองคือ ถ้าเป็น EMS ด่ะ EMS ไม่มีแบบระบบแบบนี้นะครับ ก็สามารถ adapt พวกนี้มาใช้ได้นะครับ เรามาดูวิธีนะครับ วิธีการที่จะสร้างมันนะครับ การที่จะสร้างมันเนี่ยนะครับ ขั้นแรกเลยนะครับ คุณต้องไปโหลดแอปพลิเคชันนะครับ ชื่อว่า ShortCuts นะครับ ไปหาได้ใน App Store นะครับ คนที่ใช้เมนูภาษาไทยนะครับ คุณต้อง search คำว่าคำสั่งลัดนะครับ ซึ่งเป็นภาษาไทยนะครับ เมนูภาษาอังกฤษก็คำว่า ShortCuts นะครับ พอหลังจากที่คุณโหลดตัวแอปพลิเคชันตัวนี้ลงมาแล้วนะครับ หน้าตาที่เปิดขึ้นมาจะไม่ได้เหมือนของผมนะครับ เพราะว่าของผมมีสร้าง shortcut ที่เอาไว้ใช้งาน ไว้หลายอันแล้วนะครับ มันจะไม่เป็นว่างๆนะครับ แล้วการเริ่มสร้าง shortcut นะครับ ให้คุณกดที่เครื่องหมายบวกวงกลมๆนะครับ มุมขวามือนะครับ เป็นสีฟ้าๆนะครับ พอกดสร้างขึ้นมาแล้วเนี่ยนะครับ มันก็จะขึ้นเป็น new shortcut ขึ้นมานะครับ ให้เราไปกดที่เครื่องหมายบวกเนี่ยครับ ที่ปุ่มตรงกลางหน้าจอนะครับ จะเป็นเครื่องหมายบวกที่วงกลมๆสีฟ้านะ แล้วก็ add action นะครับ พอหลังจากที่เรากดแล้วนะครับ ให้เราไปกดที่ช่อง search นะครับ แล้วให้เราพิมพ์คำว่า ask for input นะครับ พอขึ้นมาเราก็เลือกตัวนั้นเข้าไปนะครับ พอขึ้นมาเสร็จปุ๊บมันจะออกจากหน้า list ที่เราเลือกแล้วนะครับ มันจะได้หน้าจอแบบนี้นะครับ พอหลังจากนั้นเนี่ยให้เรากดที่ show more นะครับ แล้วเปลี่ยน input type นะครับ ให้จากเปลี่ยนจาก text นะครับ เป็น ยู อาร์ แอล นะครับ พอเมื่อเราทำขั้นตอนนี้เสร็จแล้วนะครับ ให้กดเครื่องหมายบวกอีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วพิมพ์คำว่า text นะครับ แล้วเลือก text ขึ้นมานะครับ พอหลังจากที่เราเลือกได้ช่อง text ขึ้นมาแล้วนะครับ ในช่อง text เนี่ยจะเป็นช่องที่เรากำหนดรูปแบบข้อความต่างๆนะครับ อย่างของผมเนี่ย ผมก็จะบอกว่าจะส่งสินค้าแล้วครับ แล้วก็เป็นขึ้นรูปอีโมจิต่างๆนะครับ แล้วก็ลูกค้าสามารถเช็คสถานะในการจัดส่งสินค้าได้ที่ลิงก์นี้ครับนะครับ ไอ้ลิงก์ข้างล่างเนี่ยคือเป็นใจความสำคัญละนะครับเอ่อถ้าใครอยากได้ลิงก์อันแต่ละอันแต่ละเจ้าในการส่งนะครับ อย่างที่ผมดูอยู่ตอนนี้ก็จะมีของ Kerry Express นะครับ EMS นะครับ แล้วก็ของ เจ แอนด์ ที Express นะครับ สามารถเข้าไปจำลองในการเช็คสถานะนะครับอของเลขเอาเลขอะไรก็ได้เข้าไปเช็คหนึ่งเลขนะครับ พอหลังจากเช็คเข้าหน้าเช็คแล้วนะครับ คุณเข้าไปที่ ยู อาร์ แอล นะครับ ดูที่ช่อง ยู อาร์ แอล ของเบราว์เซอร์นะครับ แล้ว Copy ข้อความนะครับ ตั้งแต่ https colon slash slash th curly ตุ๊ดไปจนถึงตัวคำว่าเท่ากับนะครับ ตัวอักษร symbol เท่ากับนะครับ คุณ Copy แค่ตรงนั้นแค่นี้พอนะครับ แล้วหลังจากเท่ากับเนี่ย มันจะดึงจากเลข tracking เข้ามานะครับ ที่เราให้ให้ใส่ไอตัว ask for input ข้างบนนะครับ พอมาถึงตรงนี้ปุ๊บ เราเลื่อน cursor นะครับ ที่กระพริบกระพริบอยู่มาอยู่ที่ท้ายก็ติดกับเท่ากับนะครับ แล้วเลือกบนคีย์บอร์ดนะครับ ข้างบนนะครับ ให้เลือก provided input นะครับ เท่ากับว่าในช่อง text ของเราเนี่ย ในระหว่างนี้เนี่ย มันจะมีขึ้นเส้นไปลิงก์กับตัว ask for input นะครับ เท่ากับว่าในการรับ input จากในช่องที่เราพิมพ์เนี่ย มันจะเอาตัวหนังสือตรงนั้นมาต่อใน ยู อาร์ แอล ข้างหลังของเราแล้ว เนี่ยคือใกล้เสร็จแล้วนะครับเพราะนั้นคือข้อความตอนนี้ของเราเสร็จแล้วนะครับ แต่เรายังขาดอีกอย่างหนึ่งนะครับ คือขาดการที่คำสั่งในการ Copy ข้อความทั้งหมด เพื่อเก็บไว้ใน clipboard นะครับ เราก็มากดตัวเครื่องหมายบวกอีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วกดที่ search นะครับ แล้วเราพิมพ์คำว่า copy to clipboard นะครับ เราพิมพ์ว่า copy นะครับ แล้วเลือกอันแรกเลย copy to clipboard นะครับ อันเนี้ยเราไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับ พอหลังจากที่เราเลือก copy to clipboard ขึ้นไปแล้วเนี่ย มันจะลิงก์กันเองนะครับ เท่ากับว่าตอนนี้ชุดคำสั่ง shortcut อันนี้เราสร้างเสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับ เราก็กดทดสอบโดยการกดปุ่ม play ข้างล่างนะครับ เพื่อเป็นการทดสอบนะครับ พอหลังจากที่เรากดปุ่ม play นะครับ มันก็จะขึ้นเป็นหน้ารับ input ขึ้นมานะครับเราอย่างเช่นเราพิมพ์ตัวอย่างไปนะครับ เป็นตัวเลขขึ้นมาปุ๊บนะครับ เมื่อเรากดโอเคปุ๊บนะครับ มันจะขึ้นเป็นช่องสี่เหลี่ยมขึ้นมานะครับ ว่าไอ้ข้อความนี้ได้รับการ Copy แล้วนะครับ นี่คือวิธีการสร้าง shortcut ของผมนะครับ ก็เอามาสอนกันจะๆทีละขั้นตอนเลยนะครับ มันอาจจะทำให้คลิปยาวบ้างนะครับ ก็ขออภัยนะครับ แล้วก็พยายามสอนให้ละเอียดที่สุด แล้วก็ให้คนดูเข้าใจมากที่สุดนะครับ หวังว่าคุณเอาไปประยุกต์การใช้งานได้นะครับ ขอให้มีความสุขกับการใช้งานในส่วนนี้นะครับ มีอะไรสงสัยคอมเมนต์ถามได้นะครับ อะไรที่ผมรู้ผมจะตอบนะครับ แต่ถ้าอันไหนที่ท่านถามมาแล้วมันระบบมันไม่ได้พุชแจ้งแจ้งเตือนมาหรือแบบผมไม่เห็นข้อความ ผมไม่ได้ตอบผมขออภัยจริงๆ หากดูคลิปนี้แล้วคุณชอบนะครับ ก็กดไลค์ให้บ้างนะครับ หรือใครอยากจะดูคลิปอื่นๆด้วยก็กด subscribe แล้วดูคลิปอื่นๆในช่องได้นะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอลาเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวเราพบกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ลาแล้วครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ